สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะสำหรับสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะคะเดี๋ยวเย็นนี้อาจจะวางแนวทางของฮานอย VIP ค่ะ ส่วนฮานอยธรรมดาแอดวางไปให้แล้วนะคะสำหรับเย็นนี้เนาะสามารถกดติดตามแล้วก็กดที่วิดีโอเลื่อนดูได้เลยนะคะ เรียนสมาชิกทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเนาะตอนนี้แอดมีสูตรใหม่แล้วนะคะสำหรับฮานอยเนาะสูตรใหม่ของฮานอยนะคะมีสูตรใหม่ของฮานอยพิเศษนะคะฮานอย VIP แล้วก็ฮานอยธรรมดานะคะสำหรับวันนี้แอดจะวางสูตรใหม่เนาะแต่ว่าสูตรเก่าก็สามารถใช้ได้ปกตินะคะเพราะว่าสูตรของแอดทุกสูตรนะ สามารถใช้ได้ตลอดชีพนะคะซื้อเพียงครั้งเดียวจ่ายเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเนาะสมาชิกท่านใดค่ะสนใจที่จะซื้อสูตรหวยต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น หวยรัฐบาลนะคะหวยลาวหวยหุ้นไทยหวยหุ้นนอกนะคะหวยยี่กีมีทุกสูตรมีทุกหวยเลยค่ะจีนนะคะมีห้างนะคะ สำหรับเมื่อบ่ายนี้วางนิเคอิบ่ายกับจีนบ่ายให้นะคะ ตอนเช้านิเคอิเข้าเจาะ18นะแต่ตอนบ่ายหลุดไปนะคะส่วนจีนบ่ายแอดวางให้นะคะเข้า2552นะคะ เดี๋ยวตอนนี้แอดจะวางฮานอย VIP ให้นะคะ สมาชิกท่านใดสนใจซื้อสูตรก็ทักมาค่ะ ID Line MAY 5933นะคะมี ID เดียวเท่านั้นนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะแอดมีสูตรฮานอยนะคะสูตรใหม่นะคะทั้งฮานอยพิเศษฮานอย VIP แล้วก็ฮานอยธรรมดานะสมาชิกท่านใดที่เคยซื้อสูตรไปแล้วนะคะสูตรเก่าก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมค่ะแต่ว่าถ้าสมาชิกท่านใดอยากได้สูตรใหม่เพิ่มนะคะก็สามารถทักกลับมานะคะที่ ID Line MAY 5933นะจ๊ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็จะวางสูตรใหม่เหมือนเดิมนะคะ สูตรใหม่นะสำหรับฮานอย VIP ฮานอยธรรมดาก็สูตรใหม่นะคะ ฮานอย VIP ค่ะเด่นวิ่งรูดนะคะ ฮานอย VIP นะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะ1กับ2นะคะ1กับ2เนาะ สำหรับฮานอยธรรมดานะคะแอดวางไปให้แล้วนะคะสามารถกดติดตามนะคะแล้วก็ เลื่อนดูที่วิดีโอได้เลยนะคะ สำหรับฮานอย VIP วันนี้ค่ะแอดวางสูตรใหม่เนาะ วิ่งรูด1กับ2นะคะตัวเจาะ10 19 18 17 16นะคะ21 20 29 28แล้วก็27ค่ะ สวัสดีสมาชิกที่เพิ่งเข้ามารับชมด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยแล้วกันเนาะตอนนี้แอดวางแนวทางฮานอย VIP นะคะเป็นฮานอย VIP ตอนนี้แอดใช้สูตรใหม่ในการวางนะคะ ส่วนสูตรเก่าก็สามารถใช้ได้อยู่นะ สมาชิกที่ซื้อสูตรไปแล้วนะคะ สูตรเก่าสามารถใช้ได้อยู่ เพราะว่าสูตรของแอดทุกสูตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลหวยลาวหวยหุ้นไทยหวยหุ้นนอกนะหวยยี่กี สามารถใช้ได้ตลอดชีพนะคะ ค่ะ ถ้าสนใจซื้อสูตรใหม่เพิ่มนะ สามารถทักแอดมาค่ะที่ ID Line MAY5933 นะคะ โอเคค่ะ ขอให้เย็นนี้นะคะ สมาชิกทุกท่านนะคะ รวยๆกับฮานอย VIP นะคะ ส่วนสมาชิกท่านใดค่ะสนใจซื้อสูตรหวยนะคะ ก็สามารถทักแอดมาได้ค่ะที่ ID Line MAY5933 สวัสดีค่ะ